สิบ สิ่งที่ผู้ชายทำแล้วผู้หญิงชอบ ซึ่งอันนี้จะเป็น สิบ งานอดิเรกหรือ hobby ที่ผู้ชายทำนะครับ ซึ่งก่อนเคนจะเริ่มทุกคนก็ลอง list กันหน่อยว่าคิดว่าเป็นอะไรบ้างเนาะ มาเริ่มจากอันดับที่ สิบ ถ่ายภาพอยู่ที่ เก้าสิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ไม่น่าแปลกใจนะ เพราะว่าไม่ว่าจะถ่ายเป็นแบบถ่ายวิวถ่ายอะไรเงี้ย ผู้ชายที่ถ่ายรูปก็ดูมีเสน่ห์เนาะ แล้วก็สามารถถ่ายรูปคุณแฟนให้แบบดูดีได้ด้วย อันดับที่ เก้า ว่ายน้ำ เก้าสิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมออกกำลังกายเนาะ เพราะว่าผู้ชายว่ายน้ำก็มักจะมีส่วนสูงที่ค่อนข้างสูง แล้วก็ร่างกายที่แข็งแรง แล้วก็ lean เพื่อการว่ายน้ำ อันดับที่ แปด อันนี้ค่อนข้างแปลกใจสำหรับเคนนะ ทำสวน เก้าสิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ อันนี้ไม่แน่ใจว่าทำสวนนี้มาจากไหน แต่อาจจะเป็นกลับมาจากการที่เราผู้ชายสามารถแบบทำมาหากินและสามารถแบบมาเลี้ยงครอบครัวได้โดยการทำสวนหรือเปล่า อันดับที่ เจ็ด เขียนหนังสือ เก้าสิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ อีกหนึ่งอันที่ไม่คาดคิดเหมือนกันเป็นการเขียนหนังสือ เพราะว่าสมัยนี้ก็ไม่ค่อยเห็นคนเขียนหนังสือเยอะขนาดนั้นนะ อันดับที่ หก วาดภาพ เก้าสิบสี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ทำให้ผู้ชายมีเสน่ห์เนาะในการแบบ painting วาดภาพหรือว่าแบบสามารถเป็นผู้ชายที่ thesis หน่อยมีความอินกับ art มีความวาดรูปอะไรเงี้ย อันดับที่ ห้า งานไม้ เก้าสิบสี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ไม่ค่อยแปลกใจเพราะผู้ชายที่แบบทะมัดทะแมงเนาะทำนู่นทำนี่สามารถสร้างของได้เอง อยู่ใน garage อยู่ในแบบโรงรถตัวเอง น่าจะเป็นผู้ชายที่น่าเชื่อถือได้ อันดับที่ สี่ทำอาหาร เก้าสิบห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็เป็น hobby ที่ผู้ชายทำอาหารเนาะ เป็นเชฟเป็นอะไรเงี้ย น่าจะมีบุคลิกที่ค่อนข้างดี ผู้หญิงน่าจะชอบทำอาหารให้กินได้ตลอดเวลา แล้วก็มาถึง top three นะ ลองเดากันหน่อยว่ามันคืออะไรบ้าง อันดับที่ สาม เล่นดนตรี เก้าสิบห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ย้อนกลับไปตรงช่วงมัธยมช่วงมปลายเนาะ ใครที่เป็นแบบมือกีตาร์มือเบส มือกลอง ผู้หญิงก็จะค่อนข้างชอบเพราะแบบดูมีเสน่ห์ อันดับที่ สอง พูดได้หลายภาษา เก้าสิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ สามารถพูดได้หลายภาษาก็จะดูแบบฉลาดคุยกับคนได้หลายแบบเนาะ แล้วก็มาถึงอันดับที่ หนึ่ง อันนี้แปลกใจเคนมาก ลองเดากันหน่อยนะว่าเพื่อนๆคิดว่าอะไรบ้าง แต่มันก็คือการอ่านหนังสือนั่นเอง อยู่ที่ เก้าสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ แน่อันนี้ก็แปลกใจมากว่าเป็นแบบงานอดิเรกของผู้ชายที่ผู้หญิงแบบดูแล้วแบบมีเสน่ห์มากที่สุดเลยอะ เดี๋ยวคุณผู้ชายคอมเมนต์กันหน่อยว่าใน hobby สิบ อันเนี้ยมีทำอะไรกันบ้าง แล้วก็คุณผู้หญิงเห็นด้วยไหมว่าผู้ชายทำสิ่งพวกเนี้ยแล้วมันน่าดึงดูด แต่ว่าตอนนี้เคนแอบรู้สึกอยากอ่านหนังสือขึ้นมาทันทีเลยอะเออเดี๋ยวขอตัวไปอ่านหนังสือก่อนนะ